สามเณรภาคฤดูร้อนจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม บรรพชาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระที่พระองค์มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ แปดสิบสาม พรรษาในปีนี้ สามเณรที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด เก้าสิบห้า รูป ก็จะมีระดับ มหนึ่ง ซะส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นมสอง มสี่ มหก ด้วย แล้วก็มีต่างโรงเรียนด้วยอีก สองรูป